สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้พี่น้องคะมาพ้อกันตำลาวเนาะพี่น้องเนาะก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกะบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องขาไปเบิ่งข้อมูลตำเล่าอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งแนวทางนี่มื้อนี้มาซาเนี่ยต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเร่งงานเร็วมากอะเพิ่งจะได้มาอันนี้เนาะพี่น้องเพิ่งจะเร่งงานเสร็จเนาะพี่น้องค่ะอ่ะมาเบิ่งค่ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดวิไลพรเนาะงวดที่แล้วมาศูนย์เก่าสูตรนี้เข้าดีจริงนะพี่น้องเพิ่นบอกว่าเจ็ดแปด เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด หกแปด หกหกและหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะมักอาจารย์ท่านใดเอาจวดจาดน้ำเพิ่นใดค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี่ค่ะเป็นแนวทางของแอนลูกสายน้ำเนาะพี่น้องเนาะเอ่อขนมลาวเด่นลางมีห้าเก้า ห้าศูนย์ หกเก้าและหกศูนย์เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้อาจารย์ท่านนี้พี่น้องแคปหน้าจอเลยเนาะพี่น้องค่ะเนาะสำหรับแนวทางของแอดธนศักดิ์เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งอันนี้เป็นแนวทางเด่นสองตัวล่างของแอดไพเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าอ่าเก้าสอง เก้าเจ็ดแขนแขนมากกระจวดว่าสั่นพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้งวดที่แล้วให้เก้าศูนย์ เก้าแปดนะคะวันนี้ให้หนึ่งแปด หนึ่งหกมักตัวใดแคปหน้าจอจวดจาดได้ค่ะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะเป็นแนวทางของแอดเบนนะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าหนึ่งหกสองห้าข้างล่างหนึ่งหก สามตัวบนหกสองห้าแล้วก็สองห้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วมาหาศูนย์เก้าว่าซั่นงวดนี้สองตัวห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าเนาะพี่น้องเนาะสองห้าเจ็ด สองห้าแปด สองห้าเก้า สามห้าเจ็ด สามห้าแปด สามห้าเก้าผิดพลาดประการใดขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้เพิ่นบอกว่าเม็ดเดียวงวดที่แล้วห้าห้าว่าซั่นงวดนี้มาตามต่อพี่น้องขาเพิ่นบอกว่าศูนย์เจ็ดตัวเดียวแขนๆลองเบิ่งว่าซั่นต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดไพสามตัวบนเนาะหกเก้าเก้า หกเก้าศูนย์ เจ็ดเก้าเก้า เจ็ดเก้าศูนย์นะคะพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าดับศูนย์บนล่างว่าซั่นพี่น้องคะเอาว่าไปตามสูตรมักสูตรใดก็ค่อยจวดมักอาจารย์ท่านใดก็แคปหน้าจออาจารย์ท่านนั้นเด้อพี่น้องเด้อนะคะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งสูตรนี้เล่าบนว่าซั่นเด่นหกกับเก้ากับเจ็ดนะคะฟันหกเนาะพี่น้องเนาะสองหกเก้าเน้นหกเก้าเจ็ดเก้าเนาะค่ะห้าหกเก้าข้างล่างเด่นหากับสองฟันหาหาเจ็ดกับหาเก้าว่าซั่นพี่น้องคะเอามักแนวทางน้ำเพิ่นกับจวดจาดได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมื้อนี้เป็นเสียงจังใดบุพี่น้อง เป็นเสียงฟ้าวๆเหียบๆจังไดเหรอเนาะพี่น้องคะแม่นบ่เนาะเอามาเบิ่งค่ะเพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้หนึ่งอ่าสี่แปดศูนย์เนาะพี่น้องเนาะสี่แปดศูนย์ว่าซั่นพี่น้องคะแคปหน้าจอได้เลยเนาะพี่น้องเนาะอ่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะพี่น้อง แอดรัชนกบอกว่ามื้อนี้เด่นสี่กับห้าเนาะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าห้าหนึ่ง ห้าอ่าห้าหนึ่ง สี่ห้าและเก้าสี่ ห้าเก้าสี่ หนึ่งสี่ห้านะคะพี่น้องมักกะจวดจ้าตามเพิ่นได้เนาะอ่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางละพีพงษ์ว่าสั่นพี่น้องคะเดี๋ยวอีกบ่โดนเดี๋ยวก็ลงให้อีกคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะละพีพงษ์บอกว่าเด่นเจ็ดล่องหกเนาะค่ะเจ็ดสาม เจ็ดสี่ ห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดสี่นะคะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดทะเลใจยายไพ่อ่านสองตัวให้เนาะพี่น้องเนาะเด่นสองเอ่อสองตัวมีสามสาม สี่สี่ แปดแปด ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ และศูนย์เจ็ดนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดละพีพงษ์เนาะพี่น้องค่ะมากกระจวดจาดตามเพื่อนได้ค่ะพี่น้องเนาะว่ากันไปตามสูตรเลยเด้อพี่น้องเด้อนะคะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดตะเด่นบนเจ็ดแปดเก้าเนาะค่ะเด่นล่างสองสามหนึ่งนะคะสำหรับแนวทางของแอดตะเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งค่ะสามตัวบนพี่น้องคะแคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเด้อสองศูนย์เจ็ด สองหนึ่งเจ็ด สองเก้าเจ็ดและสองแปดเจ็ดนะคะสองตัวศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด เก้าเจ็ดและแปดเจ็ดเนาะข้างล่างสามสอง หนึ่งสอง สองสองนะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดตะเนาะ มักตัวใดกับพิจารณานำเพิ่นใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะว่าไปตามสูตรเลยต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมีเฮมีเฮว่าสั่นพี่น้องคะมีเฮมีเฮบอกว่าเด่นสองกับสามเนาะค่ะล่องสี่กับหนึ่งนะคะพี่น้องสำหรับไผมักแนวทางของมีเฮมีเฮแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสองตัวบนของแอดไพเนาะสองหกอ่าสอง สองเก้า สองศูนย์ หกเก้าและหกศูนย์นะคะสำหรับแนวทางของแอดไพบรรเลงเลขเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสามตัวอีกเอ่อสามตัวเพิ่นนะคะสองสองเก้า สองสองศูนย์ สองหกเก้า สองหกศูนย์อ่าแล้วก็อ่าสองเจ็ดเก้า เจ็ดสองเก้า เจ็ดสองศูนย์ เจ็ดหกเก้า เจ็ดหกศูนย์สำหรับแนวทางของแอดไผ่บรรเลงเลขเนาะพี่น้องเนาะไผมักแนวทางแอดไผ่ก็ค่อยแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดลูกสายน้ำห้าห้าศูนย์ ห้าหกศูนย์ หกห้าศูนย์และหกหกศูนย์เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอ่าแอดกอยใจเนาะสามตัวบนห้าหกหนึ่ง ห้าแปดศูนย์เนาะค่ะมีห้าศูนย์ หกศูนย์ ห้าหนึ่ง หกหนึ่งขอโทษขออภัยนกฮ้องเนาะกันศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดมะยมแดงเนาะพี่น้องเนาะแอดมะยมแดงบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นหกว่าซั่นพี่น้องค่ะหกอีหยังดีล่ะพี่น้องมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะหก เพิ่นเน้นหกศูนย์กับหกสามหกเจ็ดเนาะค่ะเจ็ดหกศูนย์ เจ็ดหกสามนะคะแล้วก็ห้าหกเจ็ดศูนย์ สี่ตัวเพิ่นสำหรับแนวทางของอ่าแอดมะยมแดงเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดต้นน้ำเนาะค่ะแอดต้นน้ำบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด่นสองเนาะค่ะฟันสี่สอง ห้าอ่า หกห้าสองแล้วก็ห้าสองเนาะค่ะสองศูนย์สองเจ็ดสองสามเนี่ยฟันแปดสองสามแปดแล้วก็แปดเจ็ดของของแอดอ่า แอดต้นน้ำเพิ่นจะมาแบบนี้ตลอดเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าเก่าเงินเก่าทองว่าซั่นพี่น้องคะ เอาของวันก่อนตอนนี้พี่น้องอย่าให้ล่ำผิดเอาเดี๋ยวบ่เบิ่งเดี๋ยวคลิปสองเนาะคลิปสองเดี๋ยวเอามาให้ใหม่นะคะพี่น้องคะอ่าแอด ลุงหนวดนะคะมื้อนี้เด่นสี่ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หกสาม ฟันหกสี่หกแล้วก็กันสี่ไอ้ตีลังกานำสี่เก้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของลุงหนวดนะคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะเพิ่นบอกว่าสามห้า สามหก สามเจ็ด สี่ห้า สี่หกและสี่เจ็ดนะคะพี่น้องพิจารณาได้ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของลุงนิ่นเนาะลุงนิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้เด้อว่าซั่นเด่นหกกับเก้าเนาะค่ะเด่นหกและเก้าว่าซั่นเพิ่นบอกว่า เจ็ดเก้าห้า ห้าเก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าแปดนะคะแล้วก็สองตัวหกสาม หกห้า เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าเจ็ดและเก้าแปดนะคะต่อไปเลยจ้ะแอดหนูนามเนาะแคปหน้าจอเลยนะคะมีเด่นสิบบนอ่าเด่นหน่วยบนนะคะแล้วก็หลักเด่น ทุกหลักสามตัวบนแล้วก็แต้มล่างนะคะพี่น้องแคปหน้าจอตอนนี้ได้เลยได้แย่ไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะถ้าตัวเลขแต่บ่ตัวเลขบ่ได้หลายดอกแต่ว่าแนวทางหลายนะคะพี่น้องคะอ่าแคปหน้าจอเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อนะคะเนาะต่อไปเลยจ้ามาเบิงสำหรับแนวทางของยายไพมื้อนี้เนาะอ่าแนวทางของยายไพมื้อนี้ว่าซั่นเด่นอยู่ที่ว่าซั่นสี่กับสามเนาะพี่น้องเนาะ ห้าหกอ่าห้าหกสามเนาะค่ะแล้วก็สี่สาม สี่หก สี่ห้าวินอยู่ที่สี่อ่าสี่สามห้าหกสำหรับแนวทางของยายไพวันนี้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะปิดท้ายด้วยแนวทางสิบลางเอ็ดนูนามเนาะค่ะห้าเจ็ดศูนย์มักกระจวดว่าซั่นท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า